ปกใน ชื่อหนังสือ ก่อนอวิชชา ผู้เขียน ศุภวรรณ กรีน พิมพ์ครั้งแรกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามพัน เล่ม ราคา สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ไอ เอส บี เอ็น เก้า เจ็ด แปด หก หนึ่ง หก ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด จัดพิมพ์โดยสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน เลขที่ สองทับสี่สิบเอ็ด ถนนดาวทองสอง หมู่ สาม ตำบลศาลายา อำเภอ พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติการพิมพ์ การคัดลอกเลียนแบบไม่ว่าส่วนใดๆของหนังสือ ต้องได้รับอนุญาตจากผู้จัดพิมพ์เท่านั้น พิมพ์ที่บริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน สามเจ็ดหก ถนนชัยพฤกษ์ แขวงตลิ่งชัน เขตตลิ่งชัน กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์สอง สี่สองสอง เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สอง สี่สามสาม สองเจ็ดสี่สอง อีเมล uprint at amarin dot co dot th Homepage ดับเบิลยู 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 ดอท ไนอิน ดอท คอม